สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมพี่แมวดำนำโชคนะครับ วันนี้พี่แมวอยู่กับเกมใหม่นะครับ อยู่ที่ GCWIN99 นะครับผม วันนี้มาถลุงเกมใหม่กันหน่อยนะครับ ดูดิว่าจะบวกจะลบจะเท่าทุนยังไงนะครับ ไปครับ ชมเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆนะครับ อย่าเล่นตามพี่นะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ มีอยู่ 2,000 นะครับ เบท20ขยี้ไป ขยี้ไป ขยี้ไปครับ โอ้โหย โอ้โหย เงียบ เงียบกริบ เอ้ย scatter เกือบ scatter ออก มา มาดิ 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 ไม่ต้องลด bet หน่อยนะครับ แล้วก็ซื้อ ไอ อะไรอะ super spin นะครับ มันถึงจะจวดนะครับ มาดิ มีไหมโอ้โห แม่งศูนย์อย่างเดียว <laughs> แม่งโบโบอย่างเดียวเลย โอ้โห 1แล้วก็2นะครับ มึงนี่นะ 1นะครับ โอ้โห โบอีกแล้ว โอ้โห ศูนย์ลงมาข้างล่างสักทีนะแหม่สวยงามเลยนะ <laughs> 80เองนะครับ 10คูณ8ก็ได้80นะครับ มาลด เพิ่มหน่อยนะครับ เพิ่มเป็น40นะครับ เอ้ย ลดลงนะครับ โทษทีครับ ลดลงเป็น10นะครับ เป็น1เบสเป็น1นะครับ แล้วก็ หมุนจริง10นะครับ โอเค โอ้โห670เป็นยังไง เป็นยังไงล่ะ สวยๆไหมล่ะ670นะครับ สวยงามจริง มา มา มาดิ เพิ่มหน่อยครับ เพิ่มเป็น20 53เป็นเท่าไหร่วะ เป็น106นะครับ ก็ยังไม่เท่าทุนอยู่ดีครับ ไปครับ ต้องไปต่อครับ ชีวิตต้องเดินต่อนะครับ ท้อไม่ได้นะครับ ขาดทุนมาแล้วนะครับ ท้อไม่ได้ เพราะว่าขาดทุนมาแล้วครับ เลยท้อไม่ได้ มา ไต่มาแล้วครับ เกือบเท่าทุนครับ ขาย300 มาดิ โอ้โหโบอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ย มาโมโหแล้วโอ้โหไม่มีเลยนะโอ้โหศูนย์ มาทีก็สี่ ไม่แหเอาแล้วไง เอาแล้วไง มาดิ740เป็นไง เป็นไง2,000 2,988เป็นไงล่ะ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ นี่บวกกำไรมาเท่าตัวเลยนะเนี่ย เยอะกว่าเท่าตัวอีกนะ บวกมา 2,500 เลยนะ จัดไปเลย เรียบร้อยวันนี้ก็สวยงามนะครับสวยงามสวยงาม วันนี้ก็ ไปก่อนดีกว่านะครับเพราะว่ามาขยี้ให้ดูนะครับว่าเกมใหม่มันจวดจ้าดยังไงนะครับวันนี้พี่แมวก็อยู่ที่ GCWIN99 นะครับ ขยี้ได้ที่ใต้คลิปนะครับผมโอเควันนี้ก็ หนำใจ นะครับพอหอมปากหอมคอครับ โอเควันนี้พี่แมวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ